รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการเล่าเรื่องเมืองไทย รายการท่องเที่ยวเปิดมุมมองใหม่ที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน กับดิฉันเหมือนเขียนฮาเกอร์ คุณผู้ชมคะเผลอแป๊บเดียวนะคะ ก็ครบ 6 เดือนแล้วล่ะค่ะ ที่รายการเล่าเรื่องเมืองไทยนะคะ อยู่คู่เป็นขวัญใจของคุณผู้ชม ในเรื่องของการท่องเที่ยว และให้สาระความรู้หลากหลายเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ และวันนี้ค่ะเราก็มีโอกาสพิเศษได้สัมภาษณ์กับคณะทำงานที่เกี่ยวกับการรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของไทย รวมถึงมรดกโลกค่ะ ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากท่านศรีศักดิ์ว่องสงสาร สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ที่ท่านได้รับหน้าที่นะคะ เกี่ยวกับการจัดระเบียบมรดกโลกของไทย ให้ทัดเทียมนานาประเทศค่ะ
ศรีศักดิ์ ว่องส่งสารนะฮะเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และผมได้เป็นรองประธานคนที่สองของคณะกรรมาธิการศาสนาศิลปวัฒนธรรม ผมไปทำเรื่องมรดกโลก ซึ่งจะกระตุ้นให้อยุธยาเนี่ยรู้จักหวงแหนและอนุรักษ์ มรดกโลกที่ชาวอยุธยามีอยู่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย มีสิ่งที่เข้าไปทำให้ความเป็นมรดกโลกเนี่ยสูญเสียไปมาก คือเป็นแม่ค้าไปทำตลกลุงลังในสถานที่คนก็ไม่เข้าใจก็ไป ทำลายโบราณสถานโดยไม่รู้ขึ้นไปเหยียบย่ำอะไรเงี้ยซึ่งที่ไม่ควรขึ้นไปก็ปีนขึ้นไปอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ผมเรียนว่ายุคนี้นะครับ ปัจจุบันเนี้ย แนวความคิดคนเปลี่ยน นายกได้แนะนำค่านิยม 12 ประการเนี่ยก็ทำดึงความเป็นไทยเอกลักษณ์ไทยเรากลับมาเยอะมาก คนเริ่มภูมิใจในความเป็นไทย และสังเกตดูว่าเรา เวทีโลกเลยก็เริ่มเข้าใจประเทศไทย ว่าทำไมถึงจะต้องมีการปฏิวัติ และการปฏิวัติเราก็เป็นยูนิคไม่เหมือนที่ไหนในโลก นายกก็พูดกับนักข่าวแบบชนิดที่เหมือนสอนกันอะไรเงี้ยไม่มีนักปฏิวัตินะครับ แล้วตอนนี้ tendency หรือแนวโน้มของประเทศไทยเนี่ยไปในทางที่ดี ก็โยงมาถึงมรดกวัฒนธรรม เวลาเราไปทำที่ไหนเราคุยกับผู้ว่า แล้วก็บอกว่ายุคนี้เป็นการทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน เราไม่มีพรรคมีพวก มีแต่ว่าประโยชน์ของชาติคืออะไร แล้วก็เราจะทำเพื่อส่วนรวมได้ยังไง เรามาช่วยกัน ซึ่งท่านผู้ว่าที่ผมไปคุยกันก็ผมก็นำในเรื่องนี้ท่านก็บอกยินดี แล้วผมก็ใช้คำพูดว่าเมื่อยินดีแล้ว do it now ทำเดี๋ยวนี้เลย อะไรที่ทำได้ทำเลย มันก็จะมีการเห็นการเปลี่ยนแปลงทันที แล้วเราก็จะมีการติดตาม follow up ได้สิ่งที่ทำง่ายทำเลยใช่ไหมอย่างเช่นป้ายรกรุงรังรื้อออกหญ้ารกรุงรังตัดออก คนไม่มีที่อยู่ดันเข้าไปอยู่ในอาศัยในโบราณสถานไล่ออกอะไรเงี้ยมันทำได้ทันที แล้วมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะสังคมไทยเนี่ย มันไม่ใช่เพิ่งเกิดมาวันสองวัน เรามีประวัติศาสตร์ยาวนานหนึ่งต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ความเป็นมายังไง ต้องมีวัฒนธรรม ต้องรู้วัฒนธรรมของตัวเองรากเหง้า เรามาอย่างนี้เรานุ่งกางเกงอะไรมามั่ง เรานุ่งอะไรไปนั่นมาอะไรมั่งไม่เคยรู้ สมัยใหม่เนี่ยถามพระนเรศวรพระเจ้าตากสินไม่รู้แค่นี้ก็แย่ ใช่ไหมก็ไม่มีความภูมิใจในชาติว่าเรากอบกู้เอกราชมาได้ไง เรามีความเป็นไทยมายาวนานเท่าไหร่ อเมริกาเนี่ยอายุราชการแค่200 ปีเราเท่าไหร่ เรายาวนานมาแล้วเราต่อสู้มา เรามีเอกลักษณ์ และมีขนบธรรมเนียมประเพณี ดั้งเดิมของเราซึ่งความเรียบร้อยความมีน้ำใจเอื้ออาทรต่อกันเนี่ยเราดีมากๆประเทศ ต่างประเทศที่มาประเทศไทยหลงไหลคนไทย ผู้ชายไทยหรือสาวไทยเนี่ยเพราะความมีน้ำใจครับซึ่งชาติอื่นน้อยมาก
สวัสดีครับ ผมประสงค์เชิดชัยกุลนะฮะ ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการขายและการตลาดของสายการบินเอเชียแอตแลนติกแอร์ไลน์ครับ ผมเริ่มงานครั้งแรกนะฮะที่ดอนเมืองนะครับปี 2000 ประมาณ 2530 มาถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็ 28 ปีนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วทุกสายการบินมีมาตรฐาน ตามหลักที่ ICAO เป็นผู้กำหนดนะครับโดยเฉพาะในเรื่องประเด็นที่ผ่านมาก็คือเรื่องของ SSC เนี่ย Significant Safety Concerns เนี่ยนะฮะ อันนี้เนี่ยผมขอเรียนชี้แจงนิดนึงว่าหลายฝ่ายอาจจะเข้าใจผิดในเรื่องของ คำว่า safety เนี่ยสายการบินไม่มีมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยหรือเปล่าไม่ใช่เลยนะครับทุกสายการบิน มีมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องมาตรฐานสูงสุด แต่ทีนี้ในเรื่องของ significant safety concern มันคืออะไร ก็คือเรื่องของนัยยะแห่งความปลอดภัย เช่น staff นะฮะไม่ว่าลูกเรือเนี่ยบินครบจำนวนแล้วได้พัก เพียงพอไหมกับการที่จะได้ให้บริการในเที่ยวบินต่อไป อันนี้ก็คือในเรื่องของ ความปลอดภัยส่วนหนึ่ง บนเครื่องนะครับมี safety card อยู่ทุกที่นั่งหรือเปล่านะครับ staff ได้รับการ training อยู่ตลอดเวลาไหมในเรื่องของ การลำเลียงผู้โดยสารหรือเวลาที่ผู้โดยสารมีปัญหาในเรื่องของการบริการไม่ว่าจะเป็น ให้เรื่องเกี่ยวกับบริการต่างๆหรือแม้กระทั่งการให้ความปลอดภัยในเบื้องต้น มีการสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ นัยยะแห่งความปลอดภัยทั้งนั้นนะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับความปลอดภัยบนเครื่องว่าสายการบินหละหลวมหรือไม่มีความปลอดภัยมันเป็นคนละประเด็นนะครับคือจริงๆแล้วถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับผมว่านักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเลือก จากโปรแกรมทัวร์ก่อน ว่าตัวเองจะไปที่ไหนนะครับ เสร็จแล้วค่อยมาดูว่าบริษัททัวร์นั้นน่ะเลือกใช้สายการบินไหนเป็นอันดับรอง แต่จริงๆเหนืออื่นใดเลยคือเรื่องราคามาก่อนนะครับว่าถ้าราคาถูกราคาถูกใจก็ซื้อก่อนนะฮะทีนี้ โดยส่วนใหญ่คนมักจะติดในชื่อเสียงของสายการบินด้วยพอสมควรนะครับ reputation เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ สายการบินแห่งชาติก็มักจะได้เครดิตในเรื่องนี้ ในระดับต้นๆนะครับแล้วก็อาจจะเป็นสายการบินต่างชาติที่อยู่ในระดับพรีเมียมนะครับ ส่วนอย่างที่บอกนะฮะพอสายการบิน charter เข้ามาอาจจะ ลังเลไม่ค่อยคุ้นนะครับไม่มั่นใจว่าสายการบิน charter แล้วเข้ามาในช่วงของ low cost ความสับสนเกิดขึ้นแล้วว่า low cost คืออะไร charter คืออะไรนะฮะมันก็เกิดการสับสนในเรื่องพวกนี้ สายการบิน Asia Atlantic Airlines เนี่ยเราก็เลือกที่จะจดทะเบียนเป็นแบบเช่าเหมาลำที่มีตารางบินที่แน่นอน นั่นหมายความว่าอย่าไปสนใจนะครับว่าการเช่าเหมาลำจะแตกต่างจากการบินประจำยังไง เพราะเรามีเที่ยวบินประจำให้คุณอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการให้บริการสายการบินเราอย่างที่ผมแจ้งว่าไม่ได้เป็น low cost นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้บริโภคศึกษานิดนึงแล้วกันว่า เป็นสายการบิน low cost หรือเปล่า หรือเป็นสายการบินที่ให้ full service นะครับ ถ้า full service นั่นหมายความว่าคุณมั่นใจได้เลยว่าไม่มีการเรียกเก็บค่าบริการซ้ำซ้อนนะครับส่วนการทำ charter หรือไม่ charter บอกเลยว่าแทบไม่มีผลนะครับ ที่มีผลถัดมาก็คือวิกฤตการณ์ในช่วงของเดือนมีนาคมที่เกิด JCAP ขึ้นมา อันนั้นไม่ใช่เป็นความผิดของสายการบิน แต่เป็นการบกพร่องของหน่วยงานที่เกิดขึ้นระหว่าง ICAO กับหน่วยงานในประเทศไทยที่เกิดขึ้นเท่านั้นเอง เปรียบเหมือน สายการบินเป็นผู้ให้บริการด้านร้านอาหาร สมมุตินะครับผมยกตัวอย่างเพื่อให้ความเข้าใจชัดเจนมากขึ้น คุณทำร้านอาหาร ร้านอาหารคุณให้เครดิตในเรื่องของความอร่อย ให้เครดิตในเรื่องของความสะอาด ให้เครดิตในเรื่องของคุณภาพอาหาร คุณภาพวัตถุดิบ ซึ่งตามมาตรฐาน เปรียบเทียบนี้ก็เหมือนกับแต่ละสายการบินที่ให้ความ Priority ในเรื่องของ safety สูงสุด แต่บังเอิญร้านอาหารของคุณต้องจำเป็นจะต้องเข้าไปเปิดในห้างห้างหนึ่ง ซึ่งห้างห้างนี้อาจจะทำผิดกฎเทศบัญญัติบางอย่างทำให้ ห้างนี้เปิดไม่ได้ ก็ทำให้ร้านอาหารคุณเข้าไปเปิดในห้างไม่ได้ ถูกไหมครับ ก็เปรียบเหมือนกับสายการบินที่เราทำถูกต้องหมดทุกอย่าง แต่กฎของ ICAO ซึ่งเกี่ยวข้องกับหน่วยงานรัฐเราไม่สามารถที่จะแมทช์กันได้ ก็เลยทำให้สายการบิน มีผลกระทบ ไม่ได้มาจากตัวสายการบินเองนะครับ
ได้รับฟังแล้วนะคะ ก็เห็นได้เลยค่ะว่ามีปัญหามากมายจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้ดีขึ้นได้ ตามเป้าหมายของประเทศไทยนะคะ และในช่วงที่ 2 นี้ค่ะ ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันค่ะ เพราะเราได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ประกอบการธุรกิจที่สำคัญและอยู่ในวงการนี้มานานนะคะ เขาต้องการที่จะมาแชร์แนวคิดประสบการณ์นะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในทุกๆมิติ แล้วก็มุมมองของเขาค่ะ ไปลองรับฟังกันเลยค่ะ
ประสบการณ์ของเราที่ทำงานทัวร์มาก็ เราไปมาหลายพื้นที่หลายสถานที่หลายประเทศแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็มีความมุ่งมั่นที่อยากจะทำงานทัวร์ด้านนี้ด้วยอย่างน้อยคือประสบการณ์ที่เราทำงานมา 7-8 ปีเกี่ยวกับงานทัวร์ต่างประเทศครับก็สามารถที่จะดูแลแล้วก็ทำงานได้เต็มที่ 100% ครับตอนนี้ครับก็มันจริงๆคือทัวร์ในต่างประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยก็คือค่อนข้างจะมีผลกระทบ พอๆกันนะแต่ว่าณตอนนี้คือถ้าของเมืองไทยเองก็ตามเนี่ยคือทางรัฐบาลเขาก็มีการช่วยรณรงค์ในการโปรโมทให้คนไทยเนี่ยเที่ยวในประเทศกันเยอะขึ้นนะครับมีการ รณรงค์มีการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศเยอะขึ้นแต่สำหรับของทาง ผมเองก็คือว่าเป็นทำทัวร์ไปต่างประเทศนะครับก็ผลกระทบนี่คือก็ค่อนข้างเยอะความน่าเชื่อถือของเราคือ1ครับก็คือ เรื่องของการบริการของ ลูกค้านะครับแล้วก็ บางทีนะลูกค้าเนี่ยโทรเข้ามาที่บริษัทนะฮะ เขาจะถามอันดับแรกว่าบริษัทเปิดมากี่ปีแล้วเราใช้ความจริงใจในการคุยกับลูกค้าบางทีลูกค้าจะสัมผัสได้ว่าความที่เราจะพูดกับลูกค้าเนี่ยมีความจริงใจขนาดไหนนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเอาผลงานเก่าๆที่เราเคยทำมาเนี่ยมาบอกลูกค้าได้อย่างน้อยคือถ้าลูกค้าไม่มีความ เชื่อมั่นเรายังสามารถที่จะเชิญให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเยี่ยมเยียนที่ออฟฟิศเราได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าเรื่องของการบริการของเราเนี่ยคือเราบริการกันแบบเหมือนกับลูกค้าเนี่ยคือเป็นคนสำคัญของเราเลยนะแล้วก็ พอบางลูกค้าบางกลุ่มนะครับไปเที่ยวกลับมาเนี่ยเขาก็มีการกลับมาบอกต่อนะมีการบอกต่อกันไปเรื่อยๆตอนนี้คือเราก็เลยมีลูกค้าที่แบบเป็นลักษณะคือเป็นลูกค้าแบบบอกต่อกันครับผมตอนนี้นะครับสายการบินที่ของบริษัทเรามีการ contact ก็คือจะเป็นสายการบิน Asia Atlantic Airlines นะครับเป็นสายการบินที่มีการร่วมหุ้นระหว่างของเมืองไทยกับของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็สายการบินนี้คือจริงๆเนี่ยเขาจะมีการบินมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่คือจะเป็น flight ที่เป็น charter นะครับเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้คือ charter ที่จะไป ฮอกไกโดก็คือจะเป็นสายการบินนี้นะที่เราใช้เนื่องจากว่าถ้าเป็นสายการบินที่บินตรงไปที่ฮอกไกโดเลยคือจะมีแค่ของการบินไทยสายการบินเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้ หลังจากที่มีปัญหาเรื่องของ MOU ที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือยกเลิกบินแล้วตอนนี้คือทุกอย่างตอนนี้คือดำเนินการเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้คือทำให้สายการบินนี้เนี่ยมีความพร้อมที่จะ พา พวกเราไปเที่ยวที่ฮอกไกโดได้นะฮะแนะนำว่านะครับถ้าเกิดว่าเราจะซื้อทัวร์จริงๆเนี่ยให้ดูที่ว่า1ราคากลางๆนะครับแล้วก็ดูเรื่องของรายการทัวร์ว่ารายการทัวร์เขาพาไปที่ไหนบ้างนะฮะเพราะบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าถูกมากก็จริงแต่ไปถึงฝั่งนู้นนะครับก็คือปรากฏว่าอิสระเที่ยวเองทานอาหารเองอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเองอาจจะลำบากในเรื่องของการสื่อสารนะแต่ว่าเกิดทัวร์ไหนที่ราคากลางๆพาไปเที่ยวแล้วนะครับครบทุกอย่างนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปจัดการเองทั้งหมดเนี่ยอันนี้ก็จะดีสำหรับลูกค้าที่สื่อสารภาษาต่างประเทศไม่ได้นะครับก็ บริษัททัวร์นะครับคือจะมีหลากหลายนะก็ยังไงลองโทรปรึกษาดูนะครับก็คือจะมีให้คำปรึกษาลองปรึกษาเซลล์กับพนักงานขายของบริษัทนั้นๆก็ได้นะครับว่าทัวร์เป็นแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็เอาเราหลายๆบริษัทมาเทียบกันดูก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ
ผม มิสเตอร์คิมนะครับเป็นคนเกาหลีแต่อยู่เมืองไทยก็เพราะนานนะครับ20 กว่าปีและ เคยทำหลายๆอย่างครับผมแต่ปัจจุบันนี้คือเป็นเอาเปล่า สำหรับคนไทยไปเที่ยวเกาหลีผมพาไปให้แนะนำก็ส่วนมากก็ เดินทางออกจากกรุงเทพประมาณก็4-5 ทุ่มเที่ยงคืนอย่างนี้นะครับ ถึงเกาหลีตอนเช้า6 โมงหรือ7 โมงเช้า แล้วสถานีรถไฟที่สุออนแล้วก็ขึ้นรถไฟ Wine Train นะครับแล้วก็วิ่งประมาณชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ถึงเมืองยองดง แล้วก็มีที่ยองดงคือเป็นฟาร์มเป็นองุ่น ก็ season ฤดูตามฤดูนะครับมีผลไม้ต่างๆคือคนเกาหลีนะครับเดือน November นะครับเต็มเลยครับถ้าเรามีกลุ่มคนไทยนะครับเสียไม่ได้เลยแล้วคนเกาหลี ไม่ใช่ถูกนะครับคนละประมาณเกือบ100 เหรียญนะครับคนละครับผมเที่ยววันเดียวแต่เรามีโปรโมทเราเป็น GSA เมืองไทยตลาดไทยนะครับเราก็ทุกทัวร์คนไทยให้ไปลอง Wine Train ได้ครับผมถ้าไปเที่ยวเกาหลีนะครับ ไม่ต้องไปเดือน 5 6 7 8ประมาณ4 เดือนครับผมเพราะว่าเดือน 5 6 7 8ก็ ฤดูร้อนเกือบเท่าเมืองไทย อย่างนั้น ยกเว้นประมาณ8 เดือนหรือ9 เดือนต้นไหนก็ได้ไปได้หมดเพราะว่าทุกฤดูนะครับมีผลไม้บ้างหรือที่เที่ยวบ้างหรือเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ครับผมช่วงนี้ก็สวยมากสวยคือภูเขาครับภูเขาทั้งหมดมีต้นไม้เยอะที่ภูเขานะครับเป็นเปลี่ยนสีสีแดงสีเหลืองบ้างโอ้สวยมากๆครับผม ถ้าคุ้มจริงๆนะครับสักลงครั้งหนึ่งหิมะตกหิมะครับถ้ามกราคมกุมภาประมาณ3 เดือน4 เดือน อาจจะระวังนี้ก็ดีครับผมแต่ปัจจุบันช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็ ภูเขาสวยแบบนานนะครับไม่เคยเจอคนไทยไม่เคยเจอสวยจริงๆนะครับสวยจริงๆช่วงไหนก็ได้ไปเที่ยวได้หมดครับผมแต่เฉพาะ Wine Train ก็เหมือนกันครับผมทุกฤดูไปได้ครับผม
การอ่านคือกระบวนการเรียนรู้ที่สำคัญ แต่ยังมีเด็กยากจนจำนวนมากที่อยากอ่านหนังสือ แต่ไม่มีหนังสือให้อ่าน มูลนิธิเด็กจึงจัดส่งหนังสือการ์ตูนดีๆ 50 เล่ม พร้อมตู้หนังสือไปถึงบ้านเด็กๆเหล่านี้ ที่พวกเราช่วยเหลือได้ด้วยการบริจาคกับโครงการ ตู้หนังสือในบ้านเด็ก พลังเล็กๆที่จะเปลี่ยนสังคมไทย สู่สังคมแห่งการอ่าน แล้วเรามาส่งความรู้และความสุขเพื่อเด็กยากจนในชนบทด้วยกันนะคะ จากใจมูลนิธิเด็ก
คุณผู้ชมคะวันนี้เราก็ได้รับสาระความรู้มากมายเลยนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้ค่ะมดตัวเล็กๆของหมู่บ้านเด็กจะพาเราไปชมที่ไหนนั้นไปชมกันเลยค่ะ
Play and Learn คือการเรียนรู้แบบเล่นปนเรียน เป็นการบูรณาการสาระความรู้เข้ากับการเล่น ทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ควบคู่ไปกับความสนุกสนาน ซึ่งสถานที่ที่จะตอบโจทย์ให้กับบุตรหลานของคุณผู้ชมก็คือที่นี่ค่ะ พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพ พิพิธภัณฑ์เด็กก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เด็กๆ ตั้งแต่ปี 2544 ได้ปิดเพื่อปรับปรุง และเปิดให้บริการอีกครั้งเมื่อปี 2558 ซึ่งวันนี้น้องๆจากโรงเรียนหมู่บ้านเด็กก็จะมาเรียนรู้กันที่นี่ โดยมีคุณอ้อสุภาวดีไปลานนท์เจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑ์เป็นพี่เลี้ยงใจดี พาเด็กๆไปเรียนรู้และเล่นสนุกกันที่นี่ค่ะ โดยภายในพิพิธภัณฑ์เด็กช่วงนี้เปิดให้บริการ 2 อาคาร และยังมีโซนสวนน้ำที่จะเปิดน้ำเป็นช่วงเวลา เพื่อให้เด็กๆได้เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ใกล้ๆกันก็จะเจอกับเครื่องเล่น ให้เด็กๆได้เล่นและออกกำลังกายกันอีกด้วย ในอาคารแรกเรียกว่าอาคารสายรุ้ง เป็นอาคารกิจกรรมของเด็กๆตั้งแต่ 1-6 ปี เป็นห้องของเล่นและกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับเด็กๆ ชั้นบนเป็นโซนเมืองสายรุ้ง ภายในโซนนี้จัดเป็นบรรยากาศของสถานที่ร้านต่างๆ ให้เด็กลองสวมชุดเพื่อประกอบอาชีพตามสถานที่ต่างๆเหล่านั้นด้วย
แล้ววันนี้เนี่ยเด็กๆก็จะได้ไปตะลุยกันนะคะ ที่อาคารทอตะวันก่อนนะคะ ซึ่งจะมี กิจกรรมนะคะ แล้วก็โซนนะคะ เกี่ยวกับโซนไดโนเสาร์นะคะ โซน ครัวไทยวัยจิ๋วนะคะ แล้วก็ โซนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ ที่หลากหลายนะคะ แล้วก็รวมไปถึงโซนที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์นะคะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้การลงมือทำด้วยตนเองนะคะ แล้วก็เรียนรู้แล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติจริงนะคะ แล้วก็จะได้เป็นผลงานแล้วก็นำเสนอผลงานนะคะ ต่อยอดความรู้จากเดิมที่เขามี แล้วก็เป็นการ บูรณาการในเรื่องของความรู้ที่เขามีกับสิ่งที่ได้รับตรงนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้อย่างสนุกสนาน แล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุดด้วยนะคะ
ภายในอาคารทอตะวันสำหรับเด็กอายุ 7-12 ปี มี 3 ชั้น อาคารนี้มีมากมายหลายโซน อาทิโซนลานวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ เรียนรู้ ค้นคว้า ทดลองในเชิงวิทยาศาสตร์ การทดลองที่สร้างความรู้ ความเพลิดเพลิน และความสนุกสนานให้กับเด็กๆ โซนครัวไทยวัยจิ๋ว เรียนรู้กิจกรรมการปรุงอาหาร โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยอธิบายขั้นตอน อุปกรณ์ และวัตถุดิบในการทำอาหาร โซนสร้างเมืองของเราเปิดโอกาสให้เด็กๆได้สร้างเมืองจำลองที่น่าอยู่ มีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิต ช่วยส่งเสริมการคิดอย่างเป็นระบบ โซนละครโรงเล็ก สร้างจินตนาการผ่านบทบาทสมมุติ จากนั้นเปิดการแสดงโดยมีผู้ชมเป็นผู้ปกครอง และไฮไลท์ของที่นี่ก็อยู่ที่โซนนักสืบไดโนเสาร์ ห้องนี้จะพาคุณหนูๆย้อนกลับไปสู่ยุคดึกดำบรรพ์ เปิดโอกาสให้พวกเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์ โดยมีเจ้าหน้าที่คอยอธิบาย พร้อมจุดน่าสนใจหลายอย่างเกี่ยวกับไดโนเสาร์
นี่นะคะจะเป็นปากทางเข้าไดโนเสาร์นั่นเองนะคะ โซนไดโนเสาร์ของเราข้างล่างก็จะมีไดโนเสาร์จำลองนะคะ แล้วก็จะมีคนให้อาหารไดโนเสาร์ด้วยนะ ถ้าบอกไดโนเสาร์ปุ๊บเด็กๆทุกคนเนี่ยจะสนใจอย่างมากนะคะ เราจึงได้ดึงเอาความน่าสนใจตรงนี้นะคะ มาเป็นจุดประกายให้เด็กๆเนี่ยค่ะ การสังเกตความแตกต่างของไดโนเสาร์โดยดูลักษณะทางกายภาพของไดโนเสาร์นะคะ อย่างเช่น สัตว์กินพืชก็จะมีลักษณะของปากและฟันที่อำนวยกับการ ดำรงชีวิตนะคะ ปากจะยื่นฟันจะใหญ่แต่ไม่มีความแหลมคม ต่างกับสัตว์ที่กินเนื้อไดโนเสาร์ที่กินเนื้อฟันก็จะแหลมคม มีลักษณะหน้ายื่นใช่ไหมคะ แล้วก็ดูมีความคล่องตัวในขณะที่ไดโนเสาร์ที่ กินลูกสนปากของเขาสังเกตดูก็จะเป็นลักษณะเหมือนนกแก้วในการคีบในการหยิบจับและบดจะไม่มีฟันเล็กๆ มากมายนักนะคะ ตรงนี้ก็จะฝึกทักษะให้เด็กๆเนี่ยรู้จักการสังเกตถึงความแตกต่างตรงนี้
เหล่านี้คือบางส่วนกับกิจกรรมการเรียนรู้สนุกๆที่พิพิธภัณฑ์เด็กที่จะสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับน้องๆหนูๆที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมเพื่อให้เด็กๆได้สนุกสนานไปพร้อมๆกับสาระความรู้ที่พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพนะคะ
ก่อนจากกันวันนี้นะคะ เราก็มีข่าวสารมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ
สรีนานะคะ ประมวลการจากบริษัทนานิยาเอนเตอร์เทนเมนต์ทราเวลค่ะ ก็นาเป็น ผู้เชิญ ท่านที่เป็นเอเจนต์ที่เมืองไทยนะคะ เป็นทำธุรกิจท่องเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยมาพบปะกับ เอเจนต์ที่มาจากประเทศอินโดนีเซียค่ะ เป็น Travel Agent เช่นกัน งานครั้งนี้นะคะเราจะมีรถโชว์ที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่พัทยาอีกที่นึงค่ะ ก็คืออันนี้ก็เป็นการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ของคนไทยให้กับเอเจนต์ท่องเที่ยวทางประเทศอินโดนีเซียได้รับทราบด้วยเช่นกันนะคะสุราบายาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเมืองหลวงอีกที่หนึ่งนะคะของเกาะชวาตะวันออกเพราะว่าที่อินโดนีเซียเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นเกาะต่างๆมากมายนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นเมืองหลวงที่สำคัญอีกเมืองหนึ่งก็คือ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยจะมีสถานที่ท่องเที่ยวทั้งบาตูอีเยน แล้วก็ โบรโมนะคะที่ตอนนี้คนไทยเนี่ยได้รับความ นิยมกันมากๆเลย ก็คือเป็นการมาโปรโมทเพิ่ม จากที่รู้จักกันอยู่แล้วก็คือทำให้รู้จักได้เพิ่มมากขึ้นนะคะค่ะภายตอนนี้นะคะที่อินโดนีเซียก็คือถือว่าเขาถ้าเป็นการด้านการท่องเที่ยวเนี่ยเขารัฐบาลหรือว่าคนอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะ strict มากก็คือเหมือนกับว่าเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวอะค่ะ แล้วก็การรองรับของเขาเนี่ยตอนนี้ทั้งสายการบินหรือว่าร้านอาหารหรือว่าทัวร์ไกด์เนี่ยค่ะก็คือจะมีการปรับเพื่อให้เหมาะสมกับนักท่องเที่ยวชาวไทยเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นอาหารรถโรงแรม หรือว่าทัวร์ไกด์ก็ตามแต่ค่ะ Saya atas nama orang Thailand juga mau terima Bapak Ibu semua Indonesia ya datang ke Thailand karena sekarang ini di Thailand, di Bangkok atau di Pattaya, Chiang Mai, Phuket, Krabi apa semua sudah mau terima tamu dari Indonesia ya. Kalau bisa saya juga orang Thailand, saya juga menerima Ibu Bapak datang ke Thailand sekali lagi ya. ขอบคุณค่ะ ก็นาก็เป็นหนึ่งในคนไทยนะคะนาก็อยากจะเชิญชวนชาวอินโดนีเซียนะคะ เพื่อที่จะมาเที่ยวในเมืองไทยนะคะ ก็ทั้งกรุงเทพเชียงใหม่พัทยาภูเก็ตทุกอย่างเนี่ยเราก็เตรียมพร้อมสำหรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนๆก็ตามแต่ก็คือให้อินโดนีเซียเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยเราจะมีไกด์ที่เป็นภาษาไทยภาษาอินโดนีเซีย คอยต้อนรับอยู่แน่นอนค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการอย่าง มูลนิธิเด็ก โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพ บริษัทแฮปปี้กรุ๊ป บริษัท Golden Asia Travel วันนี้ก็หมดเวลาของดิฉันเหมือนเขียนฮาร์เกอร์กับรายการเล่าเรื่องเมืองไทยแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ